心で死んじゃうけど、二人を塞ぐ花びらの雨、ひらり鳴り響くメロディー。
ผู้สืบทอดเจตนารมณ์แห่งไฟเรนโกคุ เคียวจูโร่ สวัสดีครับพบกับช่องอนิเมะคุงอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดกันถึง ตัวละคร เรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งตัวละครนี้จะมีประวัติแล้วก็ความเป็นมายังไงเดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะครับเคียวจูโร่เนี่ยเกิดมาในตระกูลของผู้ใช้ไฟนะครับ หรือ ผู้ใช้ปราณเพลิงนั่นเองปราณเพลิงเนี่ยเขาก็จะสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากรุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วก็จนถึงรุ่นของเคียวจูโร่นะครับ ซึ่งพ่อของเคียวจูโร่เนี่ยก็เป็นอดีตผู้ใช้ปราณเพลิงแล้วก็ยังเป็นอดีตเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรอีกด้วยนะครับแต่ผมมองว่าเคียวจูโร่กับพ่อของเขาเนี่ยมักจะไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ว่าเคียวจูโร่เนี่ย จะสามารถเป็นถึงเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรได้เนี่ยคุณพ่อของเขานะครับก็ไม่เคยดีใจเลยสักนิดนะครับแต่กลับมองว่าเป็นเสาหลักได้แล้วมันยังไง ก็เป็นได้แค่นั้นซึ่งคำพูดตัดพ้อต่างๆของพ่อเขาเนี่ยไม่สามารถทำให้เคียวจูโร่นะครับหมดกำลังใจในการฝึกหมดกำลังใจในการพัฒนาตัวเองไปได้เลยนะครับแต่กลับทำให้เคียวจูโร่เนี่ยอยากจะแข็งแกร่งให้มากขึ้นอยากจะให้พ่อเนี่ยยอมรับในตัวเขาให้มากขึ้นนะครับเคียวจูโร่เนี่ยเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับรักความยุติธรรมแล้วก็ร่าเริงจิตใจดีถือว่าเป็นตัวละครที่ผมรักมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งตัวในเรื่องนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องพลังของเขามั่งดีกว่านะครับเคียวจูโร่เนี่ยเป็นผู้ใช้ ปราณเพลิงนะครับซึ่งปราณเพลิงของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด9กระบวนท่านะครับถ้าใครอยากเห็นว่า9กระบวนท่านี้มีอะไรบ้างนะครับก็ไปติดตามในภาค The Movie นะครับในภาครถไฟแห่งนิรันดร์นะครับภาคนั้นก็ เคียวจูโร่เนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักเป็นพระเอกของในภาคนั้นเลยนะครับในภาครถไฟแห่งนิรันดร์เนี่ยเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของเคียวจูโร่นะครับว่าเคียวจูโร่เนี่ยเก่งมากแค่ไหนนะครับเคียวจูโร่เนี่ยสามารถสู้กับอสูรข้างขึ้นเนี่ยได้อย่างสูสีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อยล้าจากการปกป้องคนในขบวนรถไฟนะครับ แล้วก็มาสู้กับอสูรข้างขึ้นเนี่ย เขายังสามารถสู้กับอสูรเนี่ยได้อย่างสูสีเลยนะครับถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่ปกป้องคนในขบวนรถไฟนะครับผมว่าสามารถชนะอสูรข้างคืนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับซึ่งในฉากต่อสู้นั่นเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกระบวนท่าที่งดงามทุกท่วงท่าเลยนะครับของเขาท่าเพลิงแต่ละท่าของเขานี่อลังการทุกท่าเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูในภาคนี้นะครับ ในภาค The Movie รถไฟแห่งนิรันดร์นะครับแนะนำให้รีบไปดูเลยนะครับเพราะว่าฉากแต่ละฉากเนี่ยอลังการมากๆเลยนะครับ พี่เคียวจูโร่เนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูภาคนี้จบแล้วเนี่ยจะหลงรักตัวละครนี้มากๆเลยนะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่าเรนโกคุเคียวจูโร่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับของตัวละคร เคียวจูโร่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอนิเมะคุงด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
あなたを忘れない。言葉は出る前に心で死んじゃうけど、二人を塞ぐ花びらの雨、ひらり鳴り響くメロディー。せめてあなたが隠れるくらい薄紅染まれ染まれ。